ปัญหาของความเป็นปุถุชนคือ เป็นเหตุให้ไม่พ้นจากนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย นี่คืออันตรายที่เราควรทราบ ซึ่งนรกเนี่ย พระองค์อุปมาเหมือนหลุมถ่านเพลิง เรากำลังไหลตกลงไปในหลุมถ่านเพลิง แต่เพราะเราไม่เห็น เราไม่รู้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เรากำลังจะลงหลุมถ่านเพลิงล่ะ หน้าที่เราก็คือทำอย่างไรล่ะ จะขึ้นมาให้ได้ อารมณ์ของความเป็นหลุมถ่านเพลิง คือการพยาบาทเบียดเบียน ทุคติเนี่ย อุปมาด้วยหลุมถ่านเพลิง หลุมมูตรครูด หลุมคูถ หลุมอุจจาระ อุปมาเหมือนสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็เปรตวิสัยก็คือ ต้นไม้ไม่มีใบ งั้นถ้าเราไปนั่งอยู่ต้นไม้ที่ไม่มีใบ เราก็ร้อน โดนแดด แดดเผา อันนี้เป็นสัจจะความจริงที่เมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วควรจะได้ยินได้ฟัง ได้รับรู้ว่าเมื่อ 2,000 ปีเนี่ยมีการพูดกันเรื่องนี้ และกำลังหาวิธีออกจากสิ่งนี้ เป็นองค์ความรู้หลังความตาย ตายไปแล้วจะทำอย่างไร มีหนทางออกไหม มีวิธีแก้ไหม ซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย 99% เนี่ย 99.99% เนี่ย ก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ สนใจแต่ว่าชีวิตที่อยู่บนโลกเนี้ยก่อนตายจะทำอย่างไร ให้มีความสุข ให้มีลาภ ให้มียศ ให้มีชื่อเสียง เอกลาภปัจจัยต่างๆ เราคิดกันสั้นเกินไปนิดหนึ่ง แต่พระศาสดาเนี่ยให้เรามองให้ไกล การมีชีวิตอยู่บนโลกเนี่ย ด้วยการมีเอกลาภปัจจัยต่างๆ เนี่ยครบสมบูรณ์ก็เป็นการดี พระองค์ก็ให้บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นได้ เพียงแต่ว่าไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก นี่คือข้อปฏิบัติของฆราวาสชั้นเลิศ